สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้มานาพูดตรงๆว่าไม่ค่อยสบายนะคะ แต่ว่าเมื่อวานเขียนสคริปต์เสร็จนะ แล้วก็ตั้งใจไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าวันนี้จะทำคลิปนะคะ ก็เลย ตัดใจนะ <laughs> ลุกขึ้นมาทำคลิปดีกว่านะคะ ก็ต้องขออภัยที่เสียงเปลี่ยนนิดนึง แล้วก็สภาพอาจจะดูเย็นๆนิดนึงนะคะ โอเค เราจะมาพูดคุยกันต่อในวันนี้นะคะ ถึง นาร์ซิสซิสต์ประเภทที่ 4 นะ ซึ่งมีชื่อเรียกว่า Grandiose Narcissist นะคะ มานาแปลคำนี้เองนะว่า Narcissist ผู้ยิ่งใหญ่นะ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งมาดูช่อง Mind Meds นะคะ มานาแปลเรื่อง Narcissist ประเภทของ Narcissist ที่ว่ามีทั้งหมด 8 ประเภทเนี่ย วันนี้เราถึงประเภทที่ 4 ใช่ไหม มานาแปลมาจากหนังสือเล่มนี้นะ The Narcissist You Know ของ ดร. Joseph Burgo นะคะ แล้วก็ไม่ใช่แปลตรงๆนะ คือแปลแล้วก็เรียบเรียงใหม่นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนไปอ่านต้นฉบับเนี่ย อาจจะรู้สึกว่ามานาแปลไม่ตรงนะ แต่ว่า เนื้อหาครบแน่นอนนะคะ ไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนอะไรขนาดนั้นนะ โอเค เราจะมาเข้าเรื่องกันนะคะ ก็คือ คนที่เป็นผู้นำมักจะมีบุคลิกที่แสดงออกถึงความมั่นใจ คนแบบนี้มองตัวเองว่าดีเป็นเลิศ มีความแตกต่างจากคนธรรมดาทั่วไป และด้วยพลังแห่งความเชื่อมั่นในตัวเองแบบนี้ พวกเขาก็สามารถโน้มน้าวคนอื่นให้มองพวกเขาในแง่ดีแบบนี้ด้วยเช่นกัน นาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่ก็มีความเชื่อว่าตัวเองเป็นคนพิเศษและดีเลิศเหมือนกับผู้นำที่น่าเคารพยกย่อง ซึ่งเป็นการมองตัวเองที่ผิดไปจากความเป็นจริงมาก ที่นาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่มีความคิดมโนแบบนี้ก็เพราะพวกเขาต้องการที่จะหนีความรู้สึกอัปยศอดสูที่มี ซึ่งก็คือความรู้สึกว่าตัวเองตัวเล็ก ต้องคอยพึ่งพิงคนอื่น และรู้สึกว่าตัวเองมีความบกพร่องไม่ทัดเทียมคนอื่น การมีความเชื่อว่าตัวเองเป็นผู้ยิ่งใหญ่แบบนี้ มักจะมาคู่กับการคิดเข้าข้างตัวเองถึงสิ่งที่พึงมีพึงได้ อันนี้ในวงเล็บว่า sense of entitlement นะคะ มานาเคยพูดถึงในคลิปก่อนๆหน้านี้นะ โดยที่นาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่มีความคิดว่า ฉันดีกว่าคนอื่นๆ และฉันเป็นคนพิเศษ ฉันจึงไม่ต้องทำตามกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่คนอื่นต้องทำตาม ฉันมีสิทธิ์ที่จะทำตัวยังไงก็ได้ โดยที่ไม่ต้องแคร์ว่ามันจะไปกระทบกับคนอื่นยังไง และฉันควรจะต้องได้รับในสิ่งที่ฉันอยากได้ และด้วยความคิดเข้าข้างตัวเองถึงสิ่งที่พึงมีพึงได้นี่แหละ จึงทำให้นาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่ มักจะมีความคาดหวังว่าทุกคนจะต้องเป็นคนออกค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับเขา เพราะคนอื่นมีหน้าที่ที่จะต้องให้เงินและให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับนาร์ซิสซิสต์ ถ้านาร์ซิสซิสต์ประเภทนี้จ้างใครก็ตามให้ทำงานบางอย่างให้ ก็จะมีความคาดหวังว่าคนนั้นจะต้องทำงานให้ฟรี ในแง่ของการทำมาหากิน นาร์ซิสซิสต์ประเภทนี้เชื่อว่า ด้วยความที่ตัวเองมีความยิ่งใหญ่และมีความพิเศษขนาดนี้ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่พวกเขาอยากทำหรืออยากเป็น เขาจะต้องได้ทำและได้เป็นเลย ไม่ต้องเรียนรู้ ไม่ต้องฝึกฝน ไม่ต้องใช้ความอุตสาหะอดทน แค่เริ่มลงมือทำก็ควรที่จะเก่งเลยทันที และควรที่จะประสบความสำเร็จ และได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่อู้ฟู่ ดังนั้น นาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่จึงเกลียดความเป็นจริงมาก ความเป็นจริงที่ว่าก็คือการที่จะเก่งหรือประสบความสำเร็จในด้านใดนั้น เราจะต้องใช้การเรียนรู้และการฝึกฝนจนกว่าจะเก่งขึ้นมาได้ นอกจากนั้นแล้ว นาร์ซิสซิสต์ประเภทนี้ก็ยังเกลียดการทำงานหาเงินด้วยตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้างานนั้นๆเป็นงานทั่วไป ไม่ได้มีความน่าสนใจหรือความพิเศษใดๆ นาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่จะทำงานที่ว่าอย่างไม่พอใจ เพราะเขามองว่างานนั้นๆต้อยต่ำกว่าระดับที่คนอย่างเขาต้องมาทำ เอาจริงๆแล้วพวกเขาหลายคนมีชีวิตที่ค่อนข้างมั่นคงและมักจะประสบความสำเร็จค่อนข้างมาก แต่ตัวขับเคลื่อนเบื้องหลังของความสำเร็จนั้นก็คือ ความรู้สึกที่อยากจะหนีความรู้สึกว่าตัวเองตัวเล็ก อ่อนแอ ไม่เอาไหน แล้วไปแสวงหาที่หลบภัยในภาพลักษณ์ที่ใหญ่โต เพื่อหักล้างความรู้สึกอัปยศอดสูที่มี ทำให้นาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่หลายคนพยายามเบนเข้าหาอาชีพที่ให้ความยิ่งใหญ่ เช่น ร็อกสตาร์ นางแบบชั้นนำ นักดนตรีแนวหน้า นักการเมือง นักกีฬาระดับมืออาชีพ และวงการมายา ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะการประสบความสำเร็จในสาขาอาชีพเหล่านี้ ทำให้พวกเขามีโอกาสมากมายในการแสดงสถานะผู้ชนะ และเพื่อเรียกร้องความชื่นชมจากคนอื่น เป็นการยืนยันภาพลักษณ์ว่าพวกเขาเป็นคนพิเศษเหนือกว่าใครจริงๆ แต่ไม่ว่าอาชีพไหนก็ตาม นาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่จะทำไปด้วยความคิดที่ว่า ฉันไม่ได้บกพร่อง ฉันเป็นคนที่ยิ่งใหญ่สำคัญมากต่างหาก ในสังคมที่ยกย่องบูชาเหล่าดาราและคนดัง นาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่มักจะหลุดรอดจากการถูกเอาผิดเวลาที่ทำพฤติกรรมที่ไม่ดี ถึงแม้เวลาที่อยู่ต่อหน้ากล้องหรืออยู่ต่อหน้าสาธารณชน นาร์ซิสซิสต์ประเภทนี้จะแสดงออกถึงความยิ่งใหญ่ของตัวเอง ด้วยการละเมิดบรรทัดฐานของสังคม ละเมิดกฎหมาย มีอารมณ์เหวี่ยงวีน ฉุนเฉียว แต่ก็กลับไม่ได้รับผลเสียที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเองมากนัก เพราะเหล่าบรรดาแฟนคลับของพวกเขายินดีที่จะให้อภัยและเข้าข้างคนดังที่ตัวเองชื่นชอบเสมอ นาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่เลยไม่เคยต้องเผชิญกับความจริงที่ว่าการทำพฤติกรรมไม่ดีใส่คนอื่นนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ และเมื่อทำแล้วก็จะมีผลเสียตามมา นอกจากอาชีพดาราหรือร็อกสตาร์จะเป็นอาชีพที่ดึงดูดนาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่ให้เข้าไปทำงานด้านนี้แล้ว อาชีพเหล่านี้ยังหลอกเราด้วยภาพลักษณ์ที่ว่า คนดังเหล่านี้เป็นคนที่มีเพียบพร้อมทุกอย่าง ทำให้เกิดความเชื่อผิดๆ และมีโอกาสส่งผลให้คนที่อยู่ในวัยเด็กเกิดเป็นนาร์ซิสซิสต์ตามไปด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเหล่าคนดังมีพฤติกรรมที่น่ารังเกียจต่อหน้าสาธารณชน แต่กลับไม่ได้รับผลเสียอะไรจากการกระทำที่ไม่ดีของพวกเขาเลย จึงทำให้เด็กๆเกิดความเชื่อว่าเหล่าคนดังทั้งหลายนี้เป็นคนที่พิเศษและอยู่เหนือกว่าคนปกติทั่วไปจริงๆ เพราะพวกเขาไม่ต้องทำตามกฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้น ทำให้เด็กๆเกิดพฤติกรรมเลียนแบบขึ้น และอาจส่งผลทำให้เด็กมีพฤติกรรมนาร์ซิสซิสติกในที่สุด สังคมที่ยกย่องบูชาเหล่าดาราคนดัง ยังส่งผลเสียต่อคนในวัยที่กำลังเริ่มจะเป็นผู้ใหญ่อีกด้วย เพราะคนเหล่านี้เติบโตมากับการรับรู้ว่า การมีฐานะร่ำรวยและมีชื่อเสียงโด่งดังนั้น คือสิ่งที่ใครๆก็ว่าดีที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อบวกกับการเลี้ยงดูที่ตามใจอย่างที่สุด พ่อแม่ยกย่องเทิดทูนลูกให้ลูกเป็นผู้ชนะ เพื่อที่พ่อแม่จะได้รู้สึกดีขึ้นกับตัวเองขึ้นมาว่า ผู้แพ้อย่างเราก็สามารถเลี้ยงลูกให้เป็นผู้ชนะได้ การที่ลูกถูกยกย่องเทิดทูนแบบนี้ บวกกับการเอาคนดังเป็นต้นแบบ ส่งผลให้คนเพิ่มโอกาสเป็นนาร์ซิสซิสต์สูงขึ้น ในทางกลับกัน นาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่บางคนกลับไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เลยทำให้ยังติดหล่มอยู่ในโลกความฝันของตัวเอง และไม่สามารถหรือไม่ยอมที่จะลงมือทำในสิ่งที่ต้องทำเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จที่ตัวเองใฝ่ฝันว่าอยากได้ พวกเขาเหล่านี้มองตัวเองว่าตัวเองเป็นคนอัจฉริยะอย่างลับๆ ที่ฟ้าส่งมาเพื่อให้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่กลับไม่รู้เลยว่าจะต้องเริ่มเรียนรู้หรือลงมือทำอะไร เพื่อที่จะได้เป็นคนยิ่งใหญ่อย่างที่ตัวเองมโนไปว่าตัวเองเป็น และอีกเช่นเคย เมื่อถึงเวลาที่ต้องฝึกฝนเพื่อพัฒนาฝีมือ นาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่จะไม่มีความอดทนที่จะทำ เพราะเชื่อว่าคนอัจฉริยะอย่างตัวเองนี้ควรที่จะรู้ขึ้นมาเองเลยว่าจะต้องทำสิ่งนั้นๆยังไง แต่สิ่งที่อยู่ในหัวของนาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่นี้ก็คือ พวกเขาเชื่อว่าในเมื่อตัวเองมีปัญหามากขนาดนี้ มันก็ไม่มีหวังว่าอะไรๆจะดีขึ้น ในเมื่อตัวเองพังซะขนาดนี้ มันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะพยายามทำอะไรทั้งนั้น สิ่งเดียวที่จะช่วยได้ก็คือเวทมนต์ที่จะเสกให้ตัวเองเป็นคนใหม่ขึ้นมาทันตา คนใหม่ที่ว่าก็คือผู้ชนะที่ดีเพียบพร้อมทุกอย่าง และเพราะความคิดแบบนี้นี่แหละ ที่ขังนาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่ให้อยู่แต่ในโลกมโนของตัวเอง โลกมโนที่นาร์ซิสซิสต์ได้ทิ้งตัวตนผู้แพ้ไว้ในโลกความเป็นจริง และได้เล่นบทผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่แทน เราอาจจะเคยรู้จักคนบางคนที่เขาก็มีพรสวรรค์ และมีพ่อแม่ที่ยินดีที่จะสนับสนุนทุกอย่าง แต่กลับไม่สามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตในวัยผู้ใหญ่ด้วยตัวเองได้ ทั้งๆที่พ่อแม่ก็มีแต่ความหวังดี อยากให้ลูกได้ดี อยากให้ลูกชายหรือลูกสาวของพวกเขาได้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวพ่อแม่เองไม่เคยได้ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะคนที่เป็นพ่อแม่มีความบกพร่องในหน้าที่การเลี้ยงดูลูกอย่างที่สอง ซึ่งก็คือการสอนให้ลูกเลิกมองตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาล และหัดที่จะเคารพและให้ความสำคัญคนอื่นๆ พ่อแม่แบบนี้ถึงจะไม่ได้เป็นนาร์ซิสซิสต์เสียเอง แต่ก็อาจเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกกลายเป็นนาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่ได้ เพราะการให้สิ่งดีๆทุกๆอย่างกับลูกโดยที่ไม่มีการอบรมบ่มสอนนี่แหละ ที่ทำให้เด็กเติบโตมาด้วยความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนพิเศษ ไม่ต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ที่คนทั่วไปต้องทำตาม และมีสิทธิ์ที่จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุด โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเพื่อแลกมันมา แต่ยิ่งถ้าพ่อแม่เป็นนาร์ซิสซิสต์ด้วยแล้ว ก็ยิ่งเพิ่มโอกาสให้ลูกกลายเป็นนาร์ซิสซิสต์เข้าไปใหญ่ เพราะพ่อแม่แบบนี้ต้องการที่จะหนีความรู้สึกอัปยศอดสูของตัวเอง ด้วยการใช้ชีวิตผ่านลูกอีกที พวกเขาจะยกย่องเทิดทูนลูกมากจนเด็กไม่เกิดการเรียนรู้ถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน และคำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่น เพราะเด็กถูกตามใจมากซะจนเสียคน อยากได้อะไรก็ต้องได้ ทำอะไรดีหรือไม่ดีก็ได้รับแต่คำชม จะเรียนได้เกรดต่ำหรือไม่ยอมทำการบ้านก็ไม่เคยถูกดุ มิหนำซ้ำ พ่อแม่กลับพร่ำบอกลูกทุกวันว่าลูกเป็นคนพิเศษ ที่พ่อแม่เป็นอย่างนี้ก็เพราะพ่อแม่เข้าใจผิดไปว่า การชมลูกมากๆ และการตามใจลูกทุกอย่าง คือวิธีที่จะเสริมสร้างความภาคภูมิใจในตัวเองให้กับลูก เลยทำให้เด็กเติบโตขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกว่าตัวเองมีสิทธิ์ได้ทุกอย่างโดยที่ไม่ต้องลงมือทำอะไรเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา เด็กที่โตมากับการเลี้ยงดูแบบนี้ไม่สามารถที่จะกำหนดเป้าหมายตามความเป็นจริง และไม่สามารถที่จะคงความพยายามที่จำเป็นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายได้ จึงกลายเป็นคนที่เหลาะแหละทำอะไรไม่สำเร็จ เราสามารถที่จะสังเกตเห็นคนที่เป็นนาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่ประสบความสำเร็จได้ง่าย เพราะคนแบบนี้จะเอาแต่พูดถึงความสำเร็จที่ไม่มีอยู่จริง หรือจะคอยแต่พูดถึงความฝันที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไรให้เห็น ในทางกลับกัน นาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่หลายคนก็เป็นคนที่เราจะสังเกตเห็นได้ยาก เพราะพวกเขาใช้ชีวิตตามปกติ แต่จะหลบหนีความเป็นจริงด้วยการหายเข้าไปในโลกจินตนาการของตัวเอง ที่ตัวเองเป็นบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ พวกเขาอาจจะมีความคิดว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะลับๆ ที่ใครๆก็คอยแต่จะเข้าใจผิดเสมอ และในบางครั้ง พวกเขาก็จะคิดไอเดียธุรกิจที่ทำให้รวยเร็ว แล้วก็ตั้งใจลงมือทำอย่างเต็มที่ แต่พอทำได้แป๊บๆ ก็ล้มเลิกสิ่งนั้นไป เราจะมีวิธีการรับมือกับนาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร เป็นธรรมดาที่คนเราอยากจะมีผู้นำหรือมีต้นแบบให้เรารู้สึกชื่นชมและเอาเป็นแบบอย่าง นาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่ดูเหมือนจะตอบโจทย์ตรงนี้ ด้วยความที่พวกเขาเก่งในเรื่องการแสดงภาพลักษณ์ที่ดูดีต่อสาธารณะ รู้จักที่จะทำตัวเองให้ดูเหมือนฮีโร่ที่น่าชื่นชม เลยทำให้เราหลงเชื่อภาพจอมปลอมที่ดูดีนั้นได้ง่าย เช่นเดียวกับวิธีการรับมือกับนาร์ซิสซิสต์เจ้าเสน่ห์ เราต้องหัดที่จะมีความเฉลียวใจ อย่าหลงเชื่ออะไรใครง่ายๆ ถ้าคนนั้นดูเหมือนจะดูดีเกินความเป็นจริง เช่น ดูเหมือนพ่อพระแม่พระใจบุญ หรือดูเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ก็มีความเป็นไปได้ว่านี่ไม่ใช่ความจริง นาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่ใช้ความชื่นชมที่เราพร้อมจะมอบให้ เอามาหาผลประโยชน์จากเราอีกที ถึงแม้เขาจะมีภาพลักษณ์ที่ดูใจกว้างหรือใจดี แต่เอาจริงๆแล้วนาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่เป็นคนที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวเลยทีเดียว ในโลกปัจจุบันของเรา นาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่อาจจะมาในรูปของผู้นำในที่ทำงานหรือในวงสังคม โดยอาวุธของพวกเขาก็คือการใช้การรู้จักพูดจาให้ดูดีน่าฟัง แสดงภาพลักษณ์ของผู้ชนะซึ่งเป็นที่น่าปรารถนา จึงอดไม่ได้ที่เราจะรู้สึกอยากเข้าไปมีความสัมพันธ์ หรือมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ชนะแบบนี้ โดยในใจลึกๆของเราก็แอบหวังว่าเราจะได้เป็นผู้ชนะอย่างเขาบ้าง หรือในใจลึกๆของเราอาจจะรู้สึกกลัวว่าถ้าเราไม่พยายามเอาตัวเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ชนะแบบนี้ เราอาจจะพลาดโอกาสดีๆที่จะได้อัปเกรดตัวเองให้ไปอยู่ในวงสังคมของเหล่าผู้ชนะด้วยก็ได้ ย้อนกลับไปถึงนาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่แต่ไม่ประสบความสำเร็จ คนแบบนี้เราจะปฏิเสธไม่เอาตัวเข้าไปเกี่ยวข้องได้ง่าย เพราะเราก็ดูออกว่าคนแบบนี้มีแต่คำโกหกหลอกลวง แต่นาร์ซิสซิสต์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ประสบความสำเร็จขึ้นมาจริงๆนี่สิ ที่ทำให้เราหลงกลเข้าไปติดกับของเขาได้ง่าย เพราะเราเองก็ให้ค่ากับคำว่าผู้ชนะและผู้แพ้ โอเคค่ะ ในเรื่องของ Grandiose Narcissist หรือว่า Narcissist ผู้ยิ่งใหญ่ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ในคลิปหน้าเนี่ยมานาก็จะมาพูดต่อถึง Narcissist ประเภทที่ 5 นะคะ เราก็ต้องติดตามดูกันตอนต่อไปนะว่าเป็น Narcissist ประเภทไหนนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ